ครับ สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันที่ 5 เดือนพฤษภาคม 2566 นะครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันเป็นตรงกับแรม 1 ค่ำเดือน 6 นะครับ ของผู้เฒ่านะครับ มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางฮานอยบวกลาวนะครับ โชคๆ หมานๆ คือเก่านะครับ มื้อนี้เนาะ เอา ก่อนสิเบิ่งแนวทางมื้อนี้ก็ไปเบิ่งแนวทางมื้อวานก่อนเนาะครับผม มื้อวานที่แอดให้ไปวิ่งรูด 3 กับ 0 นะครับ แต่ปรากฏว่าเข้าอยู่สองตัวนะครับ มื้อวานเข้า 35 กับ 03 นะครับ ตัววิ่งตัวรูดนี่ก็บอกอยู่ว่าให้เอานำไปซื้อนำกันก็ได้นะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็สิให้มาเบิ่งแนวทางของมื้อนี้นะครับ แนวทางมื้อนี้ แนวทางมื้อนี้นะครับ ก็ให้ 5 กับ 8 นะครับ 5 กับ 8 นำไปวิ่งไปรูดได้คือเก่านะครับเด้อ แล้วก็สิมาเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้หลัก 5 แอดเจาะให้ตัวใดแน่ 5 กับ 8 ก่อน 5 กับ 8 หลัก 5 มื้อนี้ก็สิมีเด้อครับเด้อ มี 51 53 54 แล้วก็ 58 นะครับ อันนี้คือหลัก 5 มื้อนี้หลัก 8 นะครับ มื้อนี้มี 8 แน่ๆ ก็มี 80 82 84 86 นะครับ อันนี้เป็นแนวทางของมื้อนี้นะครับ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮาคือเก่านะครับเนาะ เลขที่แอดให้ไปส่วนมากก็สิออกตรงๆ นะครับเด้อ ตัวกลับนี่ก็สิบ่ค่อยออกปานใด ก็ให้เฮาซื้อ ให้เฮาคิดมันเอานะครับ ที่แอดเคยเว้านั่นล่ะครับ ว่าให้ซื้อตัวตรงน่ะให้หลายกว่าตัวกลับนะครับผม แล้วก็เลขที่แอดบอกไปส่วนมากก็สิออกเป็นนอยเฉพาะกิจกับนอย VIP เด้อครับเด้อ แต่ว่านอยอื่นก็โดนๆ จั่งค่อยเห็นมาเทื่อหนึ่ง อันนี้ก็จั่งลองพิจารณาเบิ่งนะครับ มักตัวใดก็จั่งจัดครับ ขัดก็จั่งผ่านนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็โชคๆ หมานๆ คือเก่าครับ ครับ สวัสดีครับ